รายการที่ 1.3 อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ใช้รายละเอียดตามประกาศสรรพากรปี 2558 เราจะไปดูว่าข้อกำหนดระบบที่ให้มาถูกต้องหรือเปล่านะคะ ให้กดเลือกที่ข้อกำหนดระบบค่ะ เลือกแก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เลือกเป็นแบบใหม่นะคะ ขั้นที่ 1 1 บาทถึง 150,000 บาท ยกเว้นภาษีนะคะ ขั้นที่ 2 151,001 บาท ถึง 300,000 บาท เสียภาษี 5% ค่ะ ขั้นที่ 3 301,000 บาท ถึง 500,000 บาท เสียภาษี 10% ค่ะ ขั้นที่ 4 501,000 บาท ถึง 750,000 บาท เสียภาษีในอัตรา 15% ค่ะ ขั้นที่ 5 751,001 บาท ถึง 1 ล้านบาท เสียภาษี 20% ค่ะ ขั้นที่ 6 1 ล้าน 1 บาท ถึง 2 ล้านบาท เสียภาษี 25% ค่ะ ขั้นที่ 7 2 ล้าน 1 บาท ถึง 4 ล้านบาท เสียภาษีในอัตรา 30% ค่ะ ขั้นที่ 8 4 ล้าน 1 บาทเป็นต้นไปนะคะ เสียภาษี 35% รายละเอียดทั้งหมดถูกต้องแล้วนะคะ กด F10 บันทึกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหัวข้อที่ 1.3 ค่ะ